เธอถูกบีบให้ทำสิ่งที่โหดร้ายที่สุด แต่ในคืนหนึ่งเธอตัดสินใจหนีออกจากชีวิตที่เต็มไปด้วยความกลัวท่ามกลางความมืดมิดและการไล่ล่า เธอจะสามารถหาทางรอดจากทุกสิ่งที่คุกคามชีวิตเธอได้หรือไม่ ร่วมติดตามเรื่องราวการหนีสุดระทึกนี้ไปพร้อมกันแล้วคุณจะได้รู้ว่าไม่มีใครสามารถหยุดความกล้าและการเลือกเส้นทางของชีวิตได้จริงๆ ค่ำคืนนั้นมืดสนิท ฝนโปรยบางเบา ลมหนาวพัดเสียดผิว เสียงนาฬิกาเก่าในห้องนั่งเล่นดังติ๊กตอก จังหวะนั้นเหมือนเร่งเร้า เธอหอบกระเป๋าใบเล็กแนบอก มือสั่นเมื่อบิดลูกบิดประตู เสียงประตูไม้แกรกเบาๆราวกับมันก็กลัว ข้างหลังคือบ้านหลังใหญ่ แต่อึดอัดเหมือนกรงขัง สามีเธอนอนหลับในห้องข้าง หาหะ แม่ผัวอยู่ถัดไปอีกห้อง พวกเขาบอกเธอว่าท้องนี้ไม่ควรเกิดขึ้น เด็กคนนี้จะทำให้ชีวิตพัง เสียงแม่ผัวกระซาก เธอก้มหน้าฟัง หัวใจบีบรัด ทารกในท้องดิ้นเบา หาหะ เหมือนรับรู้ เธอพยายามเก็บน้ำตา แต่ทุกหยดมันเผาแสบแก้ม เมื่อค่ำคืนลงม่าน เธอก็ลงมือหนี รองเท้าแตะเปียกฝนเสียงดังเชอะแฉะ ไฟหน้ารถสาดแสงวูบวาบข้างถนนเปลี่ยว เธอก้าวเดินไปไม่มีจุดหมาย ท้องฟ้าสีเทาครึ้มเหมือนจะถล่มลง ข้างหน้าไม่มีใคร มีเพียงเสียงฝนกระทบพื้น และเสียงหัวใจของเธอที่เต้นระรัว เธอคิดถึงคลินิกที่แม่ผัวนัดไว้ ภาพโต๊ะเหล็กเย็นเฉียบยังติดตา กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อคละคลุ้ง เสียงผู้หญิงร้องเบาๆจากห้องถัดไป เธอแทบหายใจไม่ออก ไม่ใช่เพราะกลัวเจ็บ แต่เพราะหัวใจไม่ยอมรับ ร่างเล็กๆที่ยังไม่เกิดกำลังจะถูกลบเลือน เธอไม่อาจให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เสียงรถแล่นเข้ามาใกล้ ไฟหน้ารถจ้าจนเธอต้องยกมือบังตา เธอหยุดชะงัก หัวใจร่วงไปอยู่ที่ตาตุ่ม หน้ารถหยุดตรงหน้าเธอ กระจกค่อยๆเลื่อนลงช้า หาหะ และใบหน้านั้นทำให้เธอแข็งค้าง มันคือใบหน้าของสามีเธอ ดวงตาคู่นั้นจ้องมาด้วยความกราดเกรี้ยว ริมฝีปากเม้มแน่นจนเห็นเส้นเลือดปูด คิดจะหนีไปไหน เสียงเขากระแทกออกมาดังลั่น เธอก้าวถอยหลัง ข้างหลังคือทุ่งเปียกน้ำและความมืด ลมพัดแรงจนเสื้อเธอปลิวไหว ฝนซัดหน้าเธอแรงขึ้นทุกขณะ เธอสั่นทั้งกายไม่ใช่เพราะหนาว แต่เพราะความกลัว เขาเปิดประตูรถกระแทกออก ก้าวลงมาอย่างรวดเร็ว กลับบ้านเดี๋ยวนี้ มือใหญ่คว้าข้อมือเธอแน่น เธอสะบัดสุดแรง อย่ามาแตะตัวฉัน เสียงเธอดังก้องฝ่าความมืด เขาชะงักไปเพียงครู่ แต่สายตายังเต็มไปด้วยโทสะ เธอหอบหายใจแรง มองหาทางหนีในความมืดสลัว แต่ก่อนที่เธอจะก้าวเท้า มืออีกข้างของเขาก็พุ่งเข้ามารวบไหล่ ดันเธอลงกับพื้นดินแฉะ โคลนสาดขึ้นมาทั่วตัว เธอร้องออกมาด้วยความเจ็บ มือข้างหนึ่งกุมหน้าท้อง หัวใจเต้นระส่ำ เขายื่นหน้าเข้ามาใกล้ เธอไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจคนเดียว เธอเบิกตากว้าง กลิ่นลมหายใจของเขาเต็มไปด้วยคาวบุหรี่และความเกรี้ยวกราด นี่คือร่างกายฉันเธอกัดฟันพูด เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเหนือหัว สายฟ้าแลบแสงว่าไปทั่วท้องฟ้า เธอใช้จังหวะนั้นผลักเขาสุดแรง เขาเสียหลักลื่นล้มในโคลน เธอลุกพรวด วิ่งทั้งน้ำตา เสียงร้องของเขาดังตามหลัง แต่เธอไม่หันกลับไป เธอวิ่งไปในความมืด แต่ความมืดนั้นสำหรับเธอ ยังมีความหวังมากกว่าอยู่ในบ้านหลังนั้น เธอกุมหน้าท้องแน่น สัมผัสชีวิตเล็กๆที่ดิ้นอยู่ภายใน แม่จะไม่ยอมแพ้ เสียงเธอสั่นแต่เด็ดเดี่ยว และข้างหน้าที่ลางเลือนนั้น คือแสงไฟเรือนพักข้างทาง ไฟสลัวแต่เหมือนแสงสว่างที่สุดในชีวิตของเธอ เธอก้าวเข้าไปใกล้ ไฟสีส้มกระพริบอ่อนๆจากหลอดนีออนเก่าเหนือประตูไม้ ป้ายไม้ซี่จางเขียนว่าบ้านพักคนเดินทาง กลิ่นฝนชื้นและไม้ผุฟุ้งกระจาย เธอยกมือเคาะประตูเบา หาหะ ไม่มีเสียงตอบรับ เธอเคาะอีกครั้ง แรงขึ้น หัวใจเธอเต้นถี่ไม่เป็นจังหวะ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านใน ประตูเปิดออกช้า หาหะ หญิงชราผมขาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่นแต่ดวงตาอบอุ่น มาคนเดียวเหรอลูก เสียงนั้นนุ่มนวล เธอพยักหน้า น้ำตาคลอ หญิงชราผายมือให้เข้าไป กลิ่นขิงและสมุนไพรลอยมาแตะจมูก เธอก้าวเข้าบ้าน ความอบอุ่นจากแสงไฟและไม้แห้งโอบล้อมเธอ หญิงชราเอาผ้าแห้งส่งให้ เธอเช็ดโคลนบนแขนขาดขาดหาย หาหะ ความรู้สึกปลอดภัยเริ่มแทรกเข้ามา แต่ก่อนที่เธอจะได้นั่งพัก เสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้น หญิงชราหยิบมันขึ้นมาแนบหู เพียงไม่กี่วินาทีสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป เธอหันมามองหญิงสาว สายตาแฝงแววลังเล เขาบอกว่าเป็นสามีของเธอ หญิงสาวสะดุ้งเฮือก หัวใจเธอหล่นวูบอีกครั้ง หญิงชราวางสายช้า หาหะ แล้วพูดเบาๆ ว่า เขากำลังมาตามหาเธอที่นี่ เสียงลมหายใจเธอขาดช่วง ทุกเส้นประสาทตื่นตัว เธอลุกพรวด ดวงตากวาดหาทางออก ประตูหลังบ้านแง้มอยู่นิดหน่อย ลมหนาวลอดผ่านผ้าม่านบางเบา เธอก้าวเท้าอย่างเงียบกริบ แต่หญิงชราจับแขนเธอไว้แน่น หนูแน่ใจนะว่าจะหนีไปทั้งที่ยังไม่มีที่ไป เธอมองลึกเข้าไปในแววตาของหญิงชรา แล้วตอบเสียงสั่น หนูไม่มีทางเลือกค่ะหนูแค่ต้องรักษาชีวิตนี้ไว้ หญิงชรามองเธอด้วยสายตาที่เข้าใจ เหมือนผ่านพ้นอะไรบางอย่างมาแล้ว ชีวิตบางครั้งมันก็เป็นเช่นนั้น ถ้าไม่มีทางเดินเราก็ต้องสร้างทางของตัวเอง คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ส่องแสงในใจเธอ เธอกลืนน้ำลายอย่างยากเย็น มือที่จับแขนหญิงชรารู้สึกอุ่นขึ้น แต่ในใจยังคงร้อนรุ่มไปด้วยความกลัว หญิงชราพยักหน้าอย่างเงียบ หาหะ ถ้าจะหนีคงต้องไปเร็วหน่อย เธอหันไปมองประตูหลัง เสียงฝีเท้าเบาๆดังเข้ามาใกล้ สายตาของเธอจับจ้องไปที่ประตู หญิงชราเดินไปหยิบเสื้อคลุมอุ่นๆให้เธอสวม แล้วรีบเปิดประตูหลัง ออกไปเงียบๆนะลูก เสียงหญิงชราดังขึ้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความจริงจัง เธอพยักหน้าอย่างรวดเร็ว และวิ่งออกไปทันที ผ่านสวนผักที่มีต้นไม้สูงใหญ่ขนาบข้างทาง เงาของต้นไม้เหมือนจะยื่นมือมาจับเธอไว้ แต่เธอไม่สนใจ เสียงฝีเท้าของสามีดังใกล้เข้ามา เธอก้าวเร็วขึ้น ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ทางที่มีแสงไฟจากหมู่บ้านเล็ก หาหะ น้ำตายังไหลไม่หยุด แต่เธอไม่หันกลับไป เพียงแค่รีบวิ่งไปข้างหน้า เสียงฝีเท้าของสามีตามหลังมาใกล้ แต่เมื่อเธอหมุนตัวไปมอง เธอก็เห็นแค่เงาของเขาในความมืด เสียงเรียกจากด้านหลังดังขึ้น หยุดนะ กลับมานี่เดี๋ยวนี้ แต่เธอไม่หยุด เธอกลั้นใจวิ่งต่อไป ท้องฟ้าค่อยๆคลี่คลายเป็นเช้าสว่าง แสงแรกของวันรอดผ่านเมฆหมอกที่หนา ราวกับแสงใหม่ในชีวิตที่เธอกำลังเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน เธอจะไม่ยอมให้ชีวิตนี้ถูกทำลายไปอีก เธอจะต้องหาทางรอดและไม่มีทางกลับไป เธอวิ่งไปตามทางที่ไม่รู้จัก เสียงหัวใจดังหนักในอก แต่ยิ่งวิ่งไปขาที่ยังสั่นคลอนกลับเริ่มมั่นคงขึ้น แสงแรกของวันค่อยๆปรากฏที่ขอบฟ้า เหมือนเธอกำลังเห็นแสงสว่างหลังจากผ่านความมืดมิดมานาน ไม่ไกลจากทางเดินมีหมู่บ้านเล็ก หาหะ บ้านหลังหนึ่งที่มีแสงไฟลอดออกมาจากหน้าต่าง เธอปรับทิศทางและก้าวไปยังหมู่บ้านนั้น ความกลัวที่เคยเต็มอยู่ในอกตอนนี้เริ่มค่อยๆหายไป แต่ยังคงมีคำถามในใจ หากเธอไปถึงหมู่บ้านนั้นแล้ว เธอจะทำอย่างไรต่อไป เธอไม่มีบ้านไม่มีที่พึ่ง ไม่มีใครที่จะช่วย เมื่อถึงหมู่บ้าน เธอยืนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่ดูเก่า ไฟจากโคมไฟหน้าบ้านส่องแสงสว่าง แต่ไม่มีเสียงพูดจากภายใน เธอลังเลสักครู่ก่อนจะตัดสินใจเคาะประตูเบา หาหะ เสียงฝีเท้าจากในบ้านดังขึ้น ประตูค่อยๆเปิดออก ชายวัยกลางคนยืนอยู่หน้าประตู เขามองเธออย่างสงสัย ขอโทษค่ะ เธอพูดเสียงเบา ฉันหนีมาหนีจากคำพูดติดขัดในคอ ชายคนนั้นขมวดคิ้วและมองเธออย่างระมัดระวัง หนีจากอะไร เขาถามเสียงเย็น เธอสูดหายใจลึก หนีจากชีวิตที่ฉันไม่สามารถอยู่ได้ ชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเขาก็ยิ้มให้เธอ เข้ามาข้างในก่อนเถอะเดี๋ยวเราคุยกัน เธอไม่สามารถพูดอะไรได้มากนัก แต่ภายในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกโล่งใจ เธอเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น แสงไฟอบอุ่นจากเตาผิงทำให้เธอรู้สึกถึงความปลอดภัย เธอเริ่มสงบลง แต่เธอก็รู้ดีว่า การหนีครั้งนี้เพียงแค่เริ่มต้น และยังมีทางยาวไกลที่ต้องเดิน ท่ามกลางความไม่แน่นอนที่รออยู่ข้างหน้า เธอวิ่งไปตามทางที่ไม่รู้จัก เสียงหัวใจดังหนักในอก แต่ยิ่งวิ่งไปขาที่ยังสั่นคลอนกลับเริ่มมั่นคงขึ้น แสงแรกของวันค่อยๆปรากฏที่ขอบฟ้า เหมือนเธอกำลังเห็นแสงสว่างหลังจากผ่านความมืดมิดมานาน ไม่ไกลจากทางเดินมีหมู่บ้านเล็ก หาหะ บ้านหลังหนึ่งที่มีแสงไฟลอดออกมาจากหน้าต่าง เธอปรับทิศทางและก้าวไปยังหมู่บ้านนั้น ความกลัวที่เคยเต็มอยู่ในอกตอนนี้เริ่มค่อยๆหายไป แต่ยังคงมีคำถามในใจ หากเธอไปถึงหมู่บ้านนั้นแล้ว เธอจะทำอย่างไรต่อไป เธอไม่มีบ้านไม่มีที่พึ่ง ไม่มีใครที่จะช่วย เมื่อถึงหมู่บ้าน เธอยืนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่ดูเก่า ไฟจากโคมไฟหน้าบ้านส่องแสงสว่าง แต่ไม่มีเสียงพูดจากภายใน เธอลังเลสักครู่ก่อนจะตัดสินใจเคาะประตูเบา หาหะ เสียงฝีเท้าจากในบ้านดังขึ้น ประตูค่อยๆเปิดออก ชายวัยกลางคนยืนอยู่หน้าประตู เขามองเธออย่างสงสัย ขอโทษค่ะ เธอพูดเสียงเบา ฉันหนีมาหนีจากคำพูดติดขัดในคอ ชายคนนั้นขมวดคิ้วและมองเธออย่างระมัดระวัง หนีจากอะไร เขาถามเสียงเย็น เธอสูดหายใจลึก หนีจากชีวิตที่ฉันไม่สามารถอยู่ได้ ชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเขาก็ยิ้มให้เธอ เข้ามาข้างในก่อนเถอะ เดี๋ยวเราคุยกัน เธอไม่สามารถพูดอะไรได้มากนัก แต่ภายในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกโล่งใจ เธอเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น แสงไฟอบอุ่นจากเตาผิงทำให้เธอรู้สึกถึงความปลอดภัย เธอเริ่มสงบลง แต่เธอก็รู้ดีว่า การหนีครั้งนี้เพียงแค่เริ่มต้น และยังมีทางยาวไกลที่ต้องเดิน ท่ามกลางความไม่แน่นอนที่รออยู่ข้างหน้า เมื่อเข้ามาในบ้าน เธอนั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าๆที่อยู่ใกล้เตาผิง ไฟในเตาผิงส่องแสงอบอุ่น ทำให้ร่างกายที่หนาวสั่นจากความเหนื่อยล้าค่อยๆคลายความหนาว ชายวัยกลางคนเดินไปที่โต๊ะในมุมห้อง หยิบถ้วยน้ำร้อนมาให้เธอ น้ำเสียงของเขานุ่มนวลเมื่อพูดขึ้นว่า ดื่มให้ความร้อนเข้าสู่ร่างกายก่อนเถอะ เธอรับถ้วยนั้นมา แต่มือเธอยังคงสั่น ขอบคุณค่ะ เสียงเธอแผ่วเบา ชายคนนั้นนั่งลงตรงข้าม เขาจ้องมองเธอเงียบๆสักพัก ก่อนจะเอ่ยขึ้นอีกครั้ง คุณหนีอะไรมา ถ้าไม่รังเกียจจะเล่าให้ฟังไหม เธอมองเข้าไปในดวงตาของเขา ไม่เห็นความตัดสินใจใดๆ เพียงแค่ความเข้าใจ คำถามนั้นทำให้เธอรู้สึกถึงความหนักหน่วงในใจ เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหนีจากอดีตได้ตลอดไป แต่ตอนนี้เธอไม่สามารถกลับไปได้ เธอก้มหน้า น้ำตาหยดลงบนถ้วยน้ำร้อนที่เธอยังคงถืออยู่ในมือ สามีกับแม่ของเขาบังคับให้ทำแท้งค่ะ เธอเริ่มพูดเสียงสั่น พวกเขาบอกว่าเด็กคนนี้จะทำให้ชีวิตเราทั้งคู่พัง เสียงเธอขาดหายไปเมื่อพูดถึงเด็กในท้อง ชายคนนั้นเงียบไปสักพัก ก่อนที่จะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนุ่ม คุณไม่ผิดหรอกที่จะเลือกทางของตัวเอง เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาอีกครั้ง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ บางทีการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เราต้องมีความกล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อ เธอพยักหน้าอย่างเงียบ หาหะ รู้สึกเหมือนมีคนเข้าใจเธอจริงๆในที่สุด แต่ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน เธอบอกด้วยเสียงอ่อนแรง ชายคนนั้นยิ้มเล็กน้อย เริ่มจากการหายใจค่ะ เธอรู้สึกถึงความสบายที่ได้ยินคำเหล่านั้น หายใจให้ลึกๆแล้วทุกอย่างจะค่อยๆชัดเจนขึ้น เธอลงลึกในลมหายใจของตัวเอง มันเริ่มรู้สึกเบาลงทีละน้อย แม้แต่ความวิตกกังวลที่สะสมมานาน ดูเหมือนจะค่อยๆผ่อนคลายไปทีละนิด เธอเริ่มรู้สึกว่า เธอสามารถหาทางไปข้างหน้าได้ แม้ไม่รู้ว่าเส้นทางนั้นจะยากลำบากแค่ไหน แต่ตอนนี้เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เธอนั่งนิ่งอยู่สักพัก มองไปที่เตาผิงที่ยังคงไม่ไฟอุ่น หาหะ แต่ในใจของเธอเริ่มเบาบางลง เสียงฝีเท้าในหัวใจเริ่มเงียบลง เหมือนทุกอย่างในโลกนี้เงียบสงบ เธอรู้สึกถึงความสงบครั้งแรกในหลายวัน ชายคนนั้นลุกขึ้นและเดินไปที่มุมห้อง หยิบเสื้อคลุมเก่าๆมาให้เธอ มันอาจจะไม่ใหม่แต่จะช่วยให้คุณอบอุ่นได้ เขาบอก เธอยิ้มให้เขาเล็กน้อย ขอบคุณค่ะ การได้รับการช่วยเหลือในเวลานี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้สัมผัสถึงความอ่อนโยนที่เธอขาดหายไป คุณต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ชายคนนั้นถามเสียงนุ่ม เธอมองไปที่เขา ไม่แน่ใจว่าเธอควรจะพูดอะไรดี เธอยังไม่อยากพูดถึงสิ่งที่อยู่ในใจมากนัก แค่การได้รับความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้า ก็ทำให้เธอรู้สึกว่ามีแสงสว่างส่องเข้ามาในโลกที่มืดมน ไม่ค่ะฉันแค่ต้องการพักผ่อนสักพัก ชายคนนั้นพยักหน้า พักเถอะแล้วค่อยคิดหาทางต่อไป เธอนอนลงบนโซฟาผ้าใบที่เรียบง่าย แต่กลับรู้สึกสบายเหมือนโลกนี้หยุดหมุน เสื้อผ้าของเธอแห้งแล้ว และความเหนื่อยล้าที่สะสมมาแรมเดือนก็ทำให้เธอต้องหลับ เธอหลับไปด้วยความฝัน ไม่ใช่ฝันร้ายที่เคยตามหลอกหลอน แต่เป็นความฝันที่เต็มไปด้วยความหวัง ความหวังว่าผ่านไปถึงวันหนึ่ง เธอจะหาทางเดินของตัวเองในโลกนี้ และไม่ต้องกลับไปเป็นเหยื่อของสิ่งที่เคยทำร้ายเธออีก ภายนอกบ้านยังคงเงียบสงบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านยอดต้นไม้ แต่ในใจเธอ ทุกอย่างกำลังเริ่มต้นใหม่ เธอจะใช้เวลานี้ในการค้นหาตัวเอง ค้นหาความแข็งแกร่งที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ และในที่สุดเธอก็เริ่มมองเห็นเส้นทางข้างหน้า เธอตื่นขึ้นมาท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านหน้าต่างไม้ ความอบอุ่นจากแสงแดดทำให้ร่างกายที่ยังคงรู้สึกเหนื่อยล้าเริ่มสดชื่นขึ้น เธอลุกขึ้นจากโซฟาอย่างเงียบ หาหะ มองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าสดใสและไร้เมฆ เสียงนกกระจาบและนกพิราบส่งเสียงร้องแผ่วๆในสวน ทุกสิ่งรอบตัวเธอดูสงบและเรียบง่าย เหมือนเวลาที่ผ่านมาหลายปี แต่ในวันนี้ เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเริ่มต้นใหม่ ชายคนนั้นเดินเข้ามาหาเธอในห้อง มือเขาถือถ้วยกาแฟในมือ ตื่นแล้วเหรอ เขาถาม เธอพยักหน้าเล็กน้อย อากาศดีนะครับ เขาพูดอย่างเรียบง่าย เธอเห็นรอยยิ้มจากเขา มันทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่ใช่แค่คนที่ถูกทอดทิ้ง แต่ยังมีความหวังที่สามารถเติบโตได้ เธอรับถ้วยกาแฟจากเขามา มือเธอยังคงสั่นนิดหน่อย แต่ความสั่นนั้นไม่ได้มาจากความกลัวอีกต่อไป ขอบคุณค่ะ เธอบอกพร้อมยิ้ม ชายคนนั้นนั่งลงข้างๆ เธอ และเธอเริ่มพูดออกไป ชีวิตของฉันมันเคยเต็มไปด้วยความกลัว กลัวที่จะสูญเสีย กลัวที่จะไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ชายคนนั้นฟังเงียบๆก่อนที่จะพูดขึ้น คุณกำลังเริ่มต้นใหม่แล้ว และสิ่งสำคัญคือคุณได้เลือกที่จะเดินทางของตัวเอง เธอคิดตามคำพูดของเขา มันเป็นคำพูดที่เธอไม่เคยคิดมาก่อน เธอเลือกที่จะเดินทางของตัวเอง และตอนนี้เธอก็เริ่มมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอนาคต ฉันเคยคิดว่าไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัย แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าที่ปลอดภัยที่สุดคือการที่เราสามารถเลือกชีวิตของตัวเองได้ เธอพูดออกมา ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้ง ใช่ครับ และจำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบแค่ทำในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีพอ เธอมองไปที่เขา รู้สึกขอบคุณสำหรับทุกคำพูดที่ทำให้เธอก้าวไปข้างหน้าได้ เธอเริ่มรู้แล้วว่า ไม่ว่าจะผ่านเรื่องราวยากลำบากขนาดไหน เธอจะสามารถเดินต่อไป และที่สำคัญ เธอจะไม่ยอมให้ชีวิตของเธอถูกกำหนดจากใครอีกต่อไป เธอจะเลือกเส้นทางของตัวเองและจะไปตามมัน เธอนั่งเงียบๆสักครู่ สายลมเบาๆพัดผ่านหน้าต่างไม้ อากาศในตอนเช้านั้นเย็นสบาย และความเงียบสงบในบ้านหลังนี้ช่วยให้เธอเริ่มสงบจิตใจ คำพูดของชายคนนั้นยังคงก้องอยู่ในหัว ทำในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีพอ เธอยิ้มให้กับตัวเองในใจ รู้สึกว่าเริ่มเข้าใจบางสิ่งที่เคยขาดหายไป เธอกลับไปที่หน้าต่าง มองดูทุ่งนาเบื้องหน้า ทุ่งนาที่ไม่มีอะไรนอกจากความเงียบและสีเขียวของพืชพันธุ์ เธอลึกลงไปในตัวเอง เธอรู้สึกว่าไม่ใช่แค่การหนีจากสิ่งที่เคยทำร้ายเธอ แต่เป็นการเริ่มต้นที่แท้จริง การเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่เธอจะกำหนดเอง สิ่งที่สำคัญคือการเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ เธอพูดเบาๆกับตัวเอง เสียงของเธอดังในห้องนั้น ไม่มีใครตอบแต่เธอรู้ว่าเธอไม่ต้องการคำตอบจากใครอีกแล้ว ชายคนนั้นเดินเข้ามาหาเธออีกครั้ง เขามองไปที่ทุ่งนาแล้วพูดขึ้น คุณรู้ไหม ผมเองก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาหลายครั้ง เธอหันมองเขา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจ แต่ทุกครั้งที่คิดว่าไม่มีทางเลือก ผมก็พบว่าเสมอว่ามีทางเลือกเสมอถ้าเราเลือกที่จะมองหามัน เธอพยักหน้า ใช่ค่ะ ฉันคิดว่าฉันเพิ่งเริ่มมองเห็นทางเลือกของตัวเอง เสียงของเธอเริ่มมั่นคงขึ้น ชายคนนั้นยิ้มและพยักหน้า ดีครับ คุณเลือกที่จะมองหาทางเลือกแล้วก็เลือกที่จะเดินไปตามทางนั้น เขาหันไปมองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้น วันนี้จะเป็นวันที่ดี เธอมองตามท่าทางของเขา รู้สึกได้ว่าทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มมีความหมายมากขึ้น เธอไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการได้เริ่มต้นใหม่ และในตอนนี้ เธอก็ได้ทำสิ่งนั้นแล้ว ฉันจะไปต่อไปเรื่อยๆค่ะ เธอพูดออกมาเบา หาหะ ไปตามทางที่ฉันเลือกเอง ชายคนนั้นพยักหน้าอีกครั้ง แล้วคุณจะไปได้ไกล เธอหันมามองเขาด้วยรอยยิ้ม เธอรู้ดีว่า ต่อไปนี้เธอจะไม่หยุดเดิน เธอจะเผชิญหน้ากับทุกอุปสรรคที่รออยู่ และในที่สุดเธอจะได้พบกับเส้นทางที่แท้จริงของตัวเอง ในวันต่อมา เธอลุกขึ้นแต่เช้า ท้องฟ้ายามเช้าเต็มไปด้วยแสงแดดที่อบอุ่น เธอออกไปยืนกลางทุ่งนาอีกครั้ง ยืนอยู่ตรงที่ที่เธอรู้สึกว่ามันคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ เธอสูดลมหายใจลึก หาหะ สัมผัสกับความสดชื่นของธรรมชาติ ทุกอย่างในโลกนี้ดูเรียบง่ายและสงบ เหมือนเวลานั้นหยุดอยู่ตรงนี้ เธอคิดถึงคำพูดของชายคนนั้น หากคุณเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ทุกสิ่งจะเป็นไปตามทางของคุณเอง เธอยิ้มให้กับตัวเอง รู้ว่าการเดินทางนี้ไม่มีที่สิ้นสุด แต่มันคือการเดินทางที่เธอเลือกเอง มันคือเส้นทางที่เธอไม่ต้องหนีจากอะไรอีกแล้ว เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เท้าของเธอก้าวไปบนพื้นดินที่อ่อนนุ่ม และใจของเธอก็เริ่มหนักแน่น ไม่กลัวไม่หวั่น เพียงแค่เดินไปเรื่อย หาหะ เส้นทางใหม่กำลังรอเธอ เธอไม่ได้เดินอยู่คนเดียว เพราะแม้จะไม่มีใครเห็น แต่เธอรู้ว่าเธอไม่ได้เป็นคนเดียวในเส้นทางนี้ เธอจะเดินต่อไป ด้วยความมั่นใจ และในที่สุด เธอจะไปถึงจุดที่เธอฝันถึง ที่ที่เธอสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ เป็นตัวเองที่แข็งแกร่งและไม่ยอมให้ใครมาทำลายความฝันของเธอ นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ และเธอก็พร้อมจะก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างาม ในเส้นทางที่เธอเลือกเอง